รถระดับหรูขนาดใหญ่ที่สุดของเราในตอนนี้เรามี moonroof ให้ด้วยครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานพวงมาลัยปรับไฟฟ้าครับ เบาะคนขับและผู้โดยสารตอนหน้าปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถปรับเอนได้ จะมีสวิตช์ควบคุมบริเวณคอนโซลกลาง สามารถควบคุมเครื่องปรับอากาศ สามารถควบคุมวิทยุเครื่องเสียงได้ สามารถควบคุมในเรื่องของระบบเปิดปิดม่านด้านหลัง ซึ่งม่านด้านหลังเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้า วันนี้เราจะมาทำการแนะนำรถรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นรถ high-end หรือรถระดับหรูขนาดใหญ่ที่สุดของเรานั่นเองในตอนนี้ นั่นก็คือ Toyota Camry ครับผม ซึ่งเป็นรุ่น Hybrid Premium รุ่นท็อปที่สุดของเราในขณะนี้เป็นสีขาวมุกด้วย โดยรวมนะครับจากดีไซน์ภายนอกเนี่ยออกแบบให้ดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเองนะครับ โดยตัวนี้สังเกตว่าจะมีลักษณะของรถที่มีขนาดที่ ต่ำลง เป็นผลมาจากจุดศูนย์ถ่วงต่ำที่มาจากโครงสร้างที่เป็นเรียกว่า ที เอ็น จี เอ นั่นเองทำให้เรื่องของการเกาะถนนที่ดีมากขึ้น เมื่อคุณลูกค้าขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่ามั่นใจในการเกาะถนนมากขึ้น ไฟหน้าที่ออกแบบมาให้เป็นแบบโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam นะครับ ก็คือทั้งหลอดไฟสูงและไฟต่ำและตัวเป็น สาม เฉดด้วยนะครับ ก็คือไฟ daytime เนี่ยเป็น สาม เฉดด้วยเป็น แอล อี ดี ด้วย กระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่รับกับตัวรถ และมาพร้อมกับไฟตัดหมอกที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยนะครับ และก็มีเซ็นเซอร์มุมกันชนนะครับ มาให้ด้วยนะครับสำหรับรุ่นนี้ รถที่เป็นไฮบริดโลโก้ด้านหน้าก็ต้องเป็นสีฟ้าสำหรับตัว Camry ตัวนี้หรือที่ว่า HV Premium ตัวนี้นะครับ ก็คือโลโก้ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นแบบเต็ม เพราะเนื่องจากว่าตัวเนี่ยมีระบบที่เรียกว่าเรดาร์เข้ามานะครับ ก็คือหรือ พี ซี เอส นะครับ Pre-Collision System ระบบเตือนก่อนการชนนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะป้องกันการชนหรือการเกิดอุบัติเหตุได้ดีมากขึ้นนั่นเอง รวมถึง Dynamic Radar Cruise Control นะครับ เรามากับล้อที่มีขนาดใหญ่นะครับ ก็คือล้อที่เป็นขอบ สิบเจ็ด นิ้ว แล้วก็แก้มยางเนี่ยหลายคนอาจจะตอบว่ายางเนี่ยมันหนาไปนิดนึง แต่ถามเราว่าการที่ใส่ยางที่เป็นไซส์มีขนาดใหญ่มากขึ้น หรือขนาดหนาความหนามากขึ้นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความนิ่มหรือความนุ่มนวล อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับช่วงล่างของเรานะครับ ด้านหน้าจะเป็น MacPherson Strut ด้านหลังจะเป็นอิสระปีกนกคู่หรือที่เรียกว่า Double Wishbone นั่นเองนะครับ ซึ่ง ช่วงล่างที่เป็นแบบ Double Wishbone หรืออิสระตัวเนี้ยจะส่งผลให้ในเรื่องของความนุ่มนวลและการเกาะถนนที่ดีมากขึ้น เมื่อคุณลูกค้าได้ลองขับแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าเกาะถนนและดีมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ดีไซน์การออกแบบภายนอกนะครับด้านข้างเนี่ยจะให้ความรู้สึกว่าภูมิฐานและโฉบเฉี่ยวมากขึ้น เพราะว่ารถรุ่นนี้เป็นรถรุ่นที่ภูมิฐานเหมาะสำหรับผู้บริหาร หรือคนที่ต้องการใช้งานเป็นอย่างมากนะครับ ฝากระโปรงด้านท้ายมีสัญลักษณ์คำว่า Camry ให้เรียบร้อย ซึ่งเป็นตัวนูนออกมาให้ดูแล้วเดี๋ยวสวยงามและโดดเด่นมากขึ้นนะครับ ส่วนชุดไฟท้ายเนี่ยสังเกตว่าไฟท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ Light Guiding รวมถึงเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ ให้ความสวยงามแล้วก็ให้ความปลอดภัยมากขึ้นสำหรับการใช้งาน และที่สำคัญนะครับ เรามีเซ็นเซอร์มาให้ด้านหลังอีก สี่ จุดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของลูกค้ารวมถึงการใช้งานในขณะที่ถอยนะครับสำหรับฝาท้ายนะครับของ Camry เป็นฝาท้ายที่เป็นแบบเรียกว่าไฟฟ้า ก็จะมีสวิตช์เปิดตรงนี้นะครับ เพียงแค่ ผมมีกุญแจอยู่กับตัวนะ ก็สามารถที่เปิดได้นะครับ แต่ถ้าถามว่าจะเปิดจากกุญแจก็ธรรมดาก็ได้ไหม ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งภายในห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายเนี่ยมีขนาดที่กว้างขวางนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งาน เหมาะสำหรับการเดินทางเก็บสัมภาระต่างๆ ได้อย่างมากมายนะครับ รวมถึงนะครับมีล้ออะไหล่นะครับ มีเครื่องมือประจำรถ แล้วก็มีล้ออะไหล่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเอาให้ดูนะครับ เป็นล้อแม็กนะครับ ไซส์ขนาดมาตรฐานเท่าตัวรถเลยนะครับ ซึ่งเพิ่มความปลอดภัยเข้ามาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ยก็จุของได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ สำหรับ Camry รุ่นนี้นะครับไฮบริดรุ่นนี้เนี่ย เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ตัวเนี้ยให้แรงม้าสูงสุดถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าเลยนะครับ นี่คือทั้งมอเตอร์ไฟฟ้าและก็เครื่องยนต์รวมกันให้แรงม้ามากถึง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้าสำหรับเครื่องยนต์เจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าวาล์วฟาก ไอ ดี จะเป็น วี วี ที ไอ อี นะครับ ซึ่งเป็นวาล์วแปรผันนั่นเอง โดยควบคุมด้วยไฟฟ้า ส่งผลให้อัตราการเร่งเนี่ยดีขึ้น ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้นนะครับ แต่ด้านไอเสียยังเป็น วี วี ที ไอ ธรรมดา เกียร์เนี่ยมาเป็น อี ซี วี ที นะครับ มาพร้อมกับ Direct Shift ก็คือสามารถที่เป็นมีเกียร์ Paddle Shift ด้วย สามารถเล่นเกียร์เหมือนเกียร์ธรรมดาได้ด้วย ทำให้ลูกค้าเนี่ยขับแล้วรู้สึกสปอร์ตหรือสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เราอยู่ภายในของ Camry HV Premium พวงมาลัยปรับไฟฟ้าครับ เห็นไหมครับ ปรับขึ้นลงปรับไฟฟ้า สี่ ทิศทาง มาพร้อมกับระบบ อี พี เอส หรือที่เราเรียกว่า Electronic Power Steering คือเมื่อขับช้าพวงมาลัยจะมีน้ำหนักที่เบา และขณะที่ขับเร็วพวงมาลัยจะมีน้ำหนักที่หนักและหน่วงขึ้น ช่วยทำให้ควบคุมรถได้ดีมากขึ้นและก็ปลอดภัยมากขึ้น เบาะคนขับและผู้โดยสารตอนหน้า เบาะปรับไฟฟ้า แปด ทิศทางนะครับ พร้อมกับตัวดันหลัง และอีกไฮไลท์หนึ่งนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับ สามารถที่จะบันทึกตำแหน่งของผู้ขับขี่ในเรื่องของตำแหน่งเบาะนะครับ พวงมาลัยและกระจกมองข้าง เข้าใน Memory Seat ของตัวเบาะได้ด้วย ในเรื่องของเครื่องเสียงหน้าปัดเครื่องเสียงที่มีขนาดใหญ่ มีการดีไซน์ออกมาให้มองเห็นชัดเจนนะครับ และมาพร้อมกับลำโพงของ เจ บี แอล ด้วยนะครับ พร้อมซับวูเฟอร์ให้ เก้า ลูกด้วยกันนะครับ เครื่องปรับอากาศเนี่ยเป็นแบบ สาม โซนนะครับ อุณหภูมิเนี่ยจะแยกผู้ขับขี่ผู้โดยสารตอนหน้าและผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยออกจากกันอย่าง ชัดเจนนะครับ ซึ่งมีใน Camry ตัวพรีเมียมเท่านั้น มี Wireless Charger มาให้นะครับสำหรับตัวชาร์จไร้สายนะครับ มี ตัว Ventilator Seat นะครับ หรือตัวที่เรียกว่าเบาะเย็นนะครับ สามารถเปิดและก็ตั้งกำลังพัดลมได้ ตัว Ventilator Seat เนี่ยจะมีคู่หน้านะครับ จะช่วยในเรื่องของลดอุณหภูมิหรือความร้อนที่เกิดจากการนั่งเป็นระยะเวลานานๆนะครับ โดยจะมีลมเป่าขึ้นมาเย็นๆ ก็ทำให้รู้สึกว่าผู้ขับขี่หรือผู้โดยสารตอนหน้ามีความรู้สึกสบายโล่งสบายมากขึ้นนะครับ และสำหรับตัวพรีเมียมนะครับ เรามีตัว Moonroof ให้ด้วยครับ เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน เย้นะครับ ก็คือสามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าต้องการจะปิดแค่กระจกนะครับ ก็เราก็สามารถกดปิดได้ ควบคุมด้วยสวิตช์ที่บริเวณหลังคานะครับ มีทั้งแบบเปิดเป็นออโต้ แล้วก็เปิดสามารถเปิด tilt up ก็คือใช้ระบายความร้อนอย่างเดียวก็ได้นะครับ โดยตัว Moonroof ตัวเนี้ยนะครับ สามารถมี jam protection สำหรับป้องกันการหนีบได้ด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับ Camry Hybrid Premium ตัวนี้เรามี Airbag ให้มากสุดถึง เก้า ลูกครับผม โอ้โห ก็คือมีเพิ่มอีก สอง ลูกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังนั่นเองนะครับ ตอนหลังเนี่ยจะมีที่วางพนักวางแขนใช่ไหมครับ และที่วางแก้วน้ำนี่กดมาก็เป็นวางแก้วน้ำได้ สอง ใบนะครับสำหรับตัวนี้ และไฮไลท์ที่สำคัญสำหรับตอนหลังเนี่ยเราจะมีแผงควบคุม โดยแผงควบคุมตัวเนี้ยสามารถควบคุมในเรื่องของเบาะปรับเอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองปรับให้ดูนะครับอ่าตอนนี้ผมตั้งตรงอยู่นะครับ ผมจะปรับเอนนะครับ สังเกต อ่าเอนลงเห็นไหมครับ โอ้ สบายมาก นะครับ นี่คือปรับเอนนะครับ ปรับเอนได้ หรือใครต้องการที่จะตั้งตรงนั่ง ก็ปรับองศาได้นะครับ เป็นไฟฟ้าควบคุมด้วยฝานะครับ นี่คือเรื่องของตัวเบาะปรับเอนด้านหลัง ซึ่งปรับได้ทั้งซ้ายและขวา แอร์เป็นแอร์สามโซนนะครับ ผู้โดยสารตอนหลังเนี่ยสามารถปรับได้ และควบคุมได้ครับ ม่านไฟฟ้าด้านหลัง ผมกดม่านขึ้น นี่ สวยงามนะครับ ม่านด้านข้างก็มีแต่ม่านด้านข้างเนี่ยเป็นแบบลักษณะของแมนนวลมือดึงนั่นเอง นี่เห็นไหมครับ ก็สามารถสร้างเรื่องของมิติความเป็นส่วนตัวได้นะครับ แล้วก็ต้องการควบคุมอะไรอีก ต้องการควบคุมเครื่องเสียงก็สามารถที่จะควบคุมเครื่องเสียงได้ นี่คือความพิเศษหรือความไฮไลท์สำหรับ Camry ตัว HV Premium สำหรับสีภายในเนี่ยเรามีให้กันด้วยกันอยู่ สอง สีก็คือสีดำที่ผมกำลังอยู่นั่งอยู่คันนี้ กับสีครีมหรือสีเบจนั่นเอง โดยทั้งสองสีจะอิงกับสีภายนอกของตัวรถ Camry Premium คันนี้ภายนอกเป็นสีขาวภายในจะเป็นสีดำ คลิปหน้าจะมีอะไรมาแนะนำนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามข้างล่างนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ โตโยต้านครพิงค์เรามีด้วยกันทั้งหมดอยู่ สาม สาขา สำนักงานใหญ่ที่แยกแม่เหียนะครับ สาขาที่ สอง สาขาสันทราย และสาขาที่ สาม คือสาขาลำพูนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกดติดตามมาด้วยจะได้ไม่พลาดการติดต่อ และก็ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารนะครับสำหรับวันนี้ ขอตัวไป นั่งชิลๆในรถ Camry Premium รถผู้บริหารระดับหรูนะครับ ปรับเอนนะครับ ได้สบายๆนะครับ ไปก่อนนะครับ วันนี้ขอตัวก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย